แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วก็ควรจะนอนให้ถูกหรือคนที่เป็นคู่กัน
อ๋อ เอาเป็นคู่กั
คนที่เป็นคู่กันก็นอนให้ถูกตำแหน่งนะคะ
น
ก็คือให้นอนเป็นตำแหน่งของสามีคือทางด้านซ้ายมือของตัวบ้าน
ซ้ายมือของตัวบ้าน
นะคะซ้ายมือของตัวบ้านคือตำแหน่งของผู้ชาย แต่การนอนบนเตียงนะคะ ให้เรายืนอยู่ปลายเตียง แล้วมองเข้าไปที่เตียง
ค่ะ
ผู้หญิงให้นอนซ้าย
อ๋อ
ผู้ชายให้นอนขวา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่เวลาเราจะนอนนะภรรยาอยากจะขออะไรสามี
ค่ะ
ขอช่วงนี้เลยค่ะ เป็นช่วงที่ดีที่สุด
ขออะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเวลานอนเป็นอะไรที่เพราะว่าตำแหน่งการนอนเป็นตำแหน่งของผู้หญิงที่ใหญ่ที่สุดแล้ว
อ่า
ในการจัดการตำแหน่งการนอน เพราะฉะนั้นมีอะไรขอเลย
ครับ ถ้าเป็นเพื่อนที่ขอได้ไหมครับ
ยังไงเพื่อนยังไง
ไม่ ไม่หมายถึงว่าถ้าเป็นเพื่อนกันเนี่ยหมายถึงว่าถ้าเราไปนอนตำแหน่งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือสรุปเราตกลงกันหรือยังใครนอนซ้ายใครนอนขวา
ขอ
แล้วแต่วันด้วย
เดี๋ยว
ขออนุญาตลุกไปด้านหลังเวทีก่อนได้ไหมคะ
แล้วมันส่วนเกินยังไงไม่รู้
ไม่มันมีแบบบางครั้งทำงาน location มันใกล้ใช่ป่ะ
อ๋อมันเหนื่อยมัน
ครับ
ใช่
เออ
เหนื่อย
อ๋อ
ใช่ครับใช่
ไปแอบงีบอยู่พักนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ
ครับแต่บางทีแบบ
อ๋อ
มาดามใช้คำว่างีบ
สมมติแบบ เผื่อขอของขวัญอะไรอย่างงี้ไงแบบเออจะได้กลับไปนอนอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
อ๋อ
ก็นอนควรนอน